บุญใหญ่มหากุศล1 ปีมี1หนเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมสร้างความดี
บุญของกฐินสุขใจไพลินยิ่งใหญ่
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อบูรณปฏิสังขรณ์ศาลาฌาปนสถานณวัดทุ่งจับยวนตำบลห้วยทรายเหนืออำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายน 2566 กำหนดการ วันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายนเชิญร่วมฉลองกฐินที่วัดในเวลา 18 นาฬิกาวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายนเวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เวลา 12 นาฬิกาพระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนาอานิสงส์กฐินหนึ่งกันเวลา 13 นาฬิกาแห่องค์กฐินรอบอุโบสถและร่วมอนุโมทนากฐินในเวลา 14 นาฬิกา
กฐินสามัคคี
ประธานทอดกฐินดร.ทิพยวรรณผลประโยชน์ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าไตรบริวารหรือโรงทานติดต่อได้ที่วัดทุกวันโทร 0614164419 หรือร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารกรุงเทพชื่อบัญชีวัดทุ่งจับยวนเลขบัญชี 56604869699
10 นิ้ววันทาและมาบอกบุญ
อย่าพลาดมหากุศลแห่งปีร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อบูรณปฏิสังขรณ์ศาลาฌาปนสถานณวัดทุ่งจับยวนตำบลห้วยทรายเหนืออำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายน 2566 นี้โดยพร้อมเพรียงกัน
ทำบุญสร้างวัด กุศลโอรานเชิญทุกท่านทำบุญสักทีเมื่อยามดับคัน สวรรค์